ครับผมสวัสดีครับ พบกับผมช่อง Top of Page นะครับ ครับ มาดูกันเลยครับผมสูตรนี้นะครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมเหลือทองที่เจ็ดร้อยห้าสิบทองนะครับผมเปิดบอลทองทิ้งไปทั้งหมดสามใบนะครับเพื่อนๆพี่น้องๆเพราะผมเปิดมาจากคลิปที่แล้วผมได้ iconic moment มาผมก็เลยทำการปิดคลิปแล้วก็ออกเข้าใหม่นะครับ แต่เข้ามาผมเปิดบอลทองทิ้งสามใบนะครับ ครบสามใบแล้วเราจะเข้าสูตรกันเลยนะครับ ครับผม สูตรนี้ผมเปิดคาร์ลอสก่อนนะครับผม ดูข้อมูลของโรเบโตคาร์ลอสสองครั้งแล้วดูข้อมูลของจิโมโกตัวนะครับผมหนึ่งครั้ง คาเซมิโร่นะครับผมหนึ่งครั้ง กดค้างที่ทรายไปห้าวินะครับผมยังไม่มานะครับ พอดีเพิ่งเปิดได้ไป จีมคงไม่ใจง่ายให้เราขนาดนี้นะครับ มาดูต่อไปครับผม เปิดดูข้อมูลของชาบีอลอนโซนะครับหนึ่งครั้งครับ กาเซมิโร่ครับผมกาเซมิโร่เป็นสองดูสองครั้งนะครับแล้วต่อไปดูเซร์คิโอรามอสนะครับผมหนึ่งครั้งนะครับเหมือนเดิมครับกดที่ซ้ายค้างห้าวิครับผมอาจจะมีบางครั้งที่ผมกดบ้างไม่กดบ้างนะครับแล้วแต่จังหวะนะครับผมอ่าครับผมมานะครับแตกครับ iconic moment ครับเท้าข้างขวาครับชาบี้อลอนโซนะครับผมยังไม่ใช่คนที่ผมตามหานะครับผมตามหาโรเบโตคาร์ลอสนะครับผมจะตามจนกว่ามันจะมานะครับทองผมเหลือห้าร้อยห้าสิบทองนะครับนี่ครับผมหลักฐานครับเวลาเปิดนะครับห้าทุ่มสี่สิบเจ็ดนะครับมาดูคลิปต่อมาครับผมผมรีใหม่นะครับผมอัดคลิปใหม่ผมเปิดไปที่บอลทองสามครั้งทิ้งก่อนนะครับผมครับดูสังเกตดูทองและเงินนะยังเท่าเดิมนะครับผมไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้นนะครับเปิดบอลทองอีกใบสุดท้ายนะครับเป็นใบที่สามครับผม มาครับ อืม เริ่มเข้าสู่กันเลยครับ มีห้าร้อยห้าสิบทองนะครับ เริ่ม ครับผม เปิดดูข้อมูลของโรเบโต คาร์ลอสนะครับ คาซิมิโร่ครับผม ตรงนี้กำลังคิดอยู่ครับ ผมจะไปไหนต่อดี ไปที่เซกิโอ รามอสอีกหนึ่งครั้งครับผม หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับผม กดที่ซ้ายค้างห้าวินะครับ เหมือนเดิมครับผม ยังไม่ออกครับผม มาดูกันต่อครับ เหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบตอนสุดท้ายครับ สำหรับแพ็คนี้ จะมาหรือเปล่า เปิดดูข้อมูลของโรเบโต คาร์ลอสนะครับ หนึ่งครั้งครับ ฟันเดอร์ฟาสอีกครับผม ฟันเดอร์ฟาสเป็นสองครั้งนะครับ อูตัวครับผม อีกหนึ่งครั้งนะครับ กดที่ซ้ายค้างห้าวิเหมือนเดิมครับผม ดู ผมอยากให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับผม ผมเปิดสดๆและก็แก้สูตรไปในตัวครับผม สลับสับเปลี่ยนไปนะครับผม ไม่มีอะไรตายตัวนะครับผม มาดูต่อครับ เปิดที่คาเซมิโร่นะครับผม สองครั้งนะครับ โรโตคาร์ลอสนะครับผม สองครั้งนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ ครั้งที่สามนะครับผม อันนี้เป็นโรโตคาร์ลอสสามครั้งนะครับผม ผมจะลองดูว่าจะมาไหมครับผม เป็นสองสามครั้งห้าวิเหมือนเดิมครับผม ยังไม่มาครับผม ต่อไปผมอยากลองมากเลยครับผม อยากลองแบบไม่ต้องกดซ้ายค้างห้าวิดู เปิดดูข้อมูลของซีโอรามอสสักสามครั้งนะครับผม เป็นสามครั้งเนาะ เราจะลองกดแบบไม่ต้องรอค้างห้าวินะครับ ดูข้อมูลของรามอสสามครั้งครับ ครับผม เปิดครับ มาหรือเปล่า มาแล้วครับผม iconic moment มาแล้ว เป็นใครครับผม เท้าเท้าข้างซ้ายครับผมผิวสีครับผม เรียบร้อยครับ mission complete ครับ ตามล่าโรเบโตคาร์ลอสได้แล้วครับผม กว่าจะมาได้นะครับผม